มาตรฐานใหม่ของชุดคีย์บอร์ด combo ที่จะยกระดับการทำงานของคุณให้เหนือชั้น Keychron B Combo สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับกายที่ Keychron Thailand กันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้กายมีคีย์บอร์ดมาแนะนำเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Keychron B Combo ครับ ซึ่งในรอบนี้ประกอบไปด้วย 2 รุ่นก็คือรุ่น B33 และ B36 ครับ สิ่งที่พิเศษสำหรับรุ่นนี้เลยก็คือจะเป็นเซ็ตคีย์บอร์ดที่มาพร้อมเมาส์ในราคาไม่เกิน 2,000 บาทครับ อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องขนาดของตัวคีย์บอร์ดกันก่อนเลยครับ ใน 2 รุ่นนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ B33 นะครับจะเป็นขนาด 80% TKL นะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการใช้ปุ่ม numpad หรือปุ่มตัวเลขนะครับ เพิ่มพื้นที่การใช้งานเมาส์ให้มากยิ่งขึ้นครับ ถัดมานะครับพี่ใหญ่ของเราในวันนี้นะครับ Keychron B36 คีย์บอร์ดขนาด 100%นะครับ traditional แบบดั้งเดิมเลยนะสำหรับใครที่เป็นสายทำงานและยังต้องใช้ปุ่ม numpad ปุ่มตัวเลข ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงภายนอกของตัวคีย์บอร์ดกันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกที่ทุกคนเห็นเลยก็คือเรื่องสีนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับจะมาเป็นสีแบบสีดำตัดกับสีเทานะครับ และยังมีสีส้มที่เป็นเอกลักษณ์ของ Keychron นะครับที่ปุ่ม ESC อยู่ด้วยครับ วัสดุของตัว Keycap ทั้ง 2 รุ่นนะครับจะให้มาเป็นพลาสติกแบบ ABS ครับ ซึ่งให้สัมผัสที่ดีมากนะครับ แถมทั้ง 2 รุ่นนะครับจะใช้การขึ้นฟอนต์แบบ Patch Print นะครับให้ตัวหนังสือที่คมชัดและมีคุณภาพมากๆครับ ซึ่งในรุ่นนี้นะครับมันไม่ใช่ Mechanical Keyboard แต่อย่างใดครับ แต่เราใช้ระบบ Scissor Switch Mechanism ครับ เป็นระบบใหม่นะครับที่ออกแบบมาเพื่อรุ่นนี้โดยเฉพาะครับ ซึ่งเจ้าสวิตช์รุ่นนี้นะครับจะให้สัมผัสที่นุ่มเงียบนะครับ กดง่ายสบายมือ แต่ยังคงความสนุกแบบ Mechanical Keyboard เพื่อนๆสามารถ enjoy กับการทำงานได้ทั้งวันเลยครับ ถัดมาในส่วนของเฟรมของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ วัสดุเป็นแบบ ABS อย่างดีนะครับ ทุกคนพรีเมียมด้วยตัวนี้นะ แล้วก็สามารถปรับระดับนะครับได้ถึง 2 ระดับเลยเหมือนคีย์บอร์ดทั่วไปเลยครับ มาถึงในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ ตัว port connector จะอยู่ทางมุมบนขวาของตัวคีย์บอร์ดนะครับ พร้อมถึงตัวสวิตช์การปรับเปลี่ยนโหมดการใช้งานเช่นเดียวกันครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่กังวลเรื่อง dongle ของตัวคีย์บอร์ดนะครับ เนื่องจากคีย์บอร์ดรุ่นนี้เป็นคีย์บอร์ดไร้สาย และยังมีที่เก็บ dongle บนตัวคีย์บอร์ดด้วยครับ หมดกังวลเรื่อง dongle จะหายได้เลยครับ ทั้งสองตัวนี้นะครับจัดว่าเป็นคีย์บอร์ดที่มีน้ำหนักที่เบามากนะครับเพื่อนๆ อย่างตัวนี้นะครับ B36 ขนาด 100%นะครับ หนักเพียง 650 กรัมนะครับ ส่วนตัวนี้ขนาด 80% TKL นะครับ หนักอยู่เพียง 550 กรัมเท่านั้นครับ ทั้ง 2 ตัวนี้แบตเตอรี่ 800 มิลลิแอมใช้กันยาวๆนะครับ 320 ชั่วโมงครับ การใช้งานนะครับสามารถใช้งานได้ทั้งเสียบสายบลูทูธไร้สายแบบ 2.4 GHz ครับ ระบบปฏิบัติการที่รองรับนะครับทั้ง Mac และ Windows เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการไหนใช้ได้หมดเลยครับ และเมาส์ที่กายถืออยู่ตอนนี้นะครับก็คือเมาส์ Keychron BM25 ที่มาในชุด combo ของคีย์บอร์ดทั้ง 2 รุ่นครับ ไม่ใช่เป็นแค่เมาส์ไร้สายธรรมดานะครับ แต่ยังเป็น Silent Click ด้วยครับ และยังสามารถตั้งค่าปุ่มมาโครผ่านเว็บไซต์แอปพลิเคชัน Keychron Launcher ได้เหมือนคีย์บอร์ดด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าเมาส์ Keychron BM25 นะครับยังสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Bluetooth Wireless และก็ใช้สายได้ด้วยครับ ซึ่งเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับให้แบตเตอรี่มาถึง 600 มิลลิแอมป์นะครับใช้งานกันสูงสุดถึง 98 ชั่วโมง และยังมีเทคโนโลยีเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธ 5.2 ที่ช่วยประหยัดแบต รวมถึงสามารถปรับ polling rate ได้สูงสุดถึง 1,000 เฮิรตซ์ครับ DPI ตัวนี้นะครับปรับได้ตั้งแต่ 400 ถึง 2,400 ครับ ซึ่งความพิเศษของชุด combo นี้นะครับเรียกได้ว่า1 dongle ใช้คู่กับทั้งเมาส์และคีย์บอร์ดนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนไม่อยากเก็บ dongle ไว้ที่คีย์บอร์ดนะครับตัวนี้สามารถแกะด้านหลังของเมาส์นะครับเก็บ dongle ได้เช่นเดียวกันครับ เห็นเป็นคีย์บอร์ดรุ่นเล็กแบบนี้นะครับสายออฟฟิศแบบนี้นะครับแต่ฟีเจอร์ข้างในไม่แพ้กับรุ่นเรือธงของทาง Keychron เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับแต่งต่างๆนะครับสามารถทำได้ผ่านเว็บไซต์แอปพลิเคชัน Keychron Launcher ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่า macro นะครับการ remap ปุ่มอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับหรือแม้กระทั่งฟีเจอร์ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามา Quick Start นะครับกดปุ่มเดียวเปิดโปรแกรมไหนก็ได้บนเครื่องก็สามารถทำได้ไม่แพ้รุ่นใหญ่เลยครับโดยเฉพาะรุ่น Keychron B36 แบบ 100% ที่มี numpad นะครับตัวนี้เราจะมีพิเศษปุ่ม macro มาให้ถึง 4 ปุ่มนะครับเพื่อนๆสามารถตั้งค่าให้เหมาะกับการใช้งานของเพื่อนๆได้เลยครับหรือบางคนอาจจะตั้งเป็น ChatGPT Gemini เปิดเพลงเปิดโปรแกรมบนเครื่องสามารถตั้งได้ผ่านเว็บไซต์เลยครับถัดมาในส่วนของราคานะครับ Keychron B33 สนนราคาอยู่ที่ 1,590 นะครับและ Keychron B36 1,890 ครับอย่าลืมนะครับทุกคนไม่ใช่แค่คีย์บอร์ดแต่มาพร้อมเมาส์ในราคาไม่ถึง 2,000 บาทครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆหลังจากฟังรีวิวแบบเร็วๆของคีย์บอร์ดทั้ง 2 รุ่นนี้ไปนะครับสำหรับกายนะกายมองว่าเป็นคีย์บอร์ดที่เหมาะมากๆสำหรับการซื้อไปใช้ที่ออฟฟิศนะครับเพื่อนๆเพราะว่าราคาเนี่ยเรียกได้ว่าน่ารักมากๆเนอะไม่ถึง 2,000 ได้ทั้งเมาส์ทั้งคีย์บอร์ดหรือใครจะเน้นไปทางพกพานะครับก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าน้ำหนักของคีย์บอร์ดเนี่ยอยู่ประมาณ 500-600 กรัมเท่านั้นนะครับแถม dongle ไม่ต้องกังวลเรื่องจะหายด้วยนะครับเพราะว่า dongle ของเขาเนี่ยใช้ 1 ตัวได้กับทั้งเมาส์ทั้งคีย์บอร์ดเลยครับ สำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากทดลองสินค้านะครับ ลองกดลองสัมผัส สามารถไปทดลองกันได้ที่ Pop Up Store ทั้ง 2 สาขา สาขา Central World และสาขา Central Westgate ครับ ส่วนเพื่อนคนไหนนะครับสนใจอยากสั่งซื้อสินค้าไปครอบครองตอนนี้พร้อมจำหน่ายแล้วที่ Keychron Thailand ทุกช่องทางครับ ก่อนจากกันไปนะครับเพื่อนๆยังไงฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างหน่อยว่ามีความคิดเห็นยังไงกับคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับหรือว่าคีย์บอร์ดรุ่นไหนที่เพื่อนๆมีคำถามมีข้อสงสัยอยากให้เอามารีวิวก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย ยังไงนะครับกายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แชร์คลิปนี้ไปหาเพื่อนๆที่อยากได้คีย์บอร์ดรุ่นนี้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ